สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าค่ะทุกคน มาตะลุยกิน รู้สึกหิวหิว
เออตอนนี้เราได้แมงกะพรุน
อันนี้ basic ไม้ใหญ่ไม้ละ20
น้ำมันงามาละ20 บาท
บาท
เออหิวแล้วถ่ายไม่ทัน อันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน
รู้สึกนี้จ้า
มูซานิจังแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับผม อันนี้เราสั่งไปแกงกะหรี่เนื้อนะครับ ดูครับ ที่ตลาดอินดี้นะครับปิ่นเกล้า โอ้ เมนูมีเยอะนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแกงกะหรี่หมูทงคัตสึกุ้งเทมปุระแล้วก็ มีหมูมีไก่มีเนื้อครับ มาดูกันได้ที่ตลาดอินดี้เลยนะครับ เนี่ยเราสั่งไปกล่องหนึ่ง ขอดูสักหน่อย โอ้ โหดูน่ากินนะทุกคนใหญ่มากด้วยนะครับผมขายมานานแล้วยังครับ
7 เดือนแล้วครับ
7 เดือนแล้ว
ครับผม
ขายเป็นไงบ้างครับพี่
ดีครับ
อ๋อขายดีนะครับอ๋อชื่อพี่อะไรครับ
พี่กระต่ายครับ
พี่กระต่ายใครมาก็มาอุดหนุนพี่กระต่ายได้นะครับผมโอ้ดูน่ากินมากนะครับขอบคุณนะครับ อันนี้คือร้านต่อมานะครับผมเราก็จะมาอยู่กับร้าน Oreo Pasta นะครับ เป็นร้านเจ้าดังนะทุกคนเราตามรีวิวมาบายคุณโอ
คนแน่นมากเลยทุกคน
นี่เราสั่งไปแล้วนะมีเป็นบัตรคิวอ่ะน้องมีนได้มา
ใช่ ได้บัตรคิวแต่ยังไม่ถึงคิวสีเหลืองเลย
เออจ่ายได้บัตรคิวอะไร
เบอร์8
นะได้บัตรคิวก็จะเป็นอย่างนี้นะเข้าใจ
แล้วทุกคนดูความน่ากินของเขาแบบซอส creamy แบบโอ้โห
ผมพามาดู อันนี้จะให้ดูเมนูคร่าวๆนะทุกคน นี่ครับ
ราคาแบบดีอ่ะ
ลงไปตามอะไร
แล้วกุ้งเป็นกุ้งทุกคนดู
ราคา 60 78
โรเซ่หนึ่ง โรเซ่หนึ่งไม่ใช่เหรอเอ๊ะ อ้าว อ๋อเออใช่ อ่ะตัวนั้นเป็นหม่าล่าค่ะ เผ็ดค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ปูเดี๋ยวต่อด้วยโรเซ่นะคะ
มีไข่กุ้งราดด้วยนะครับทุกคน อันนี้ก็น่ากินมาก
อ๋อ03อยู่ยังไม่ถึงคิว ตอนนี้ถึงคิว 03ค่ะลูกค้า 03
ดูบรรยากาศร้านนะครับ
คุณแน่น
คนยืนรอเยอะมากทุกคน เขามาเพิ่มเติมนะทุกคน เนี่ยครับ โอ้ผัดแห้งอ่ะ โคตรน่ากิน นะครับ ดูดิโอ้โห โคตรได้ตรงเนี้ย น่ากินมากแต่เราสั่งไปสองอย่างนะทุกคนสั่งมาลองสองอย่าง
ผัดโรเซ่เดินออกไปเลย
แต่ว่ากินกันสองโคตรได
3
้ ดีมากทุกคน
8
บางอย่างก็หมดเร็วนะทุกคนขายดีมาก
เสร็จแล้วปิดฝาเลย
คิวเยอะมาก
ทำไมเสียงสั่น พี่เบอร์11ใช่ไหมคะ
นะครับวันนี้ได้แล้วนะ
ได้แล้ว ค่ะ
อันนี้กินหมดไปแล้ว
<laughs>
ไอ้แมงกะพรุนกินหมดไปแล้วไม่ถ่ายร้านให้ดูแต่ว่าหากันได้มาได้20 บาทนะครับอันนี้ได้แล้ว2 กล่อง
ได้แล้วสองกล่องดูซิ
มันจะมีแบบว่ากล่องละ65 บาทกับกล่องละ85 บาทใช่ไหม
85ก็จะเป็นกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่เป็นกุ้งก็ลดราคาเพิ่มมาหน่อยแล้วก็แกงกะหรี่ของผมเองนะครับ
ค่ะ ไปค่ะหิวแล้วค่ะ
ใช่ป่ะตลาดที่นี่มีเยอะมากนะทุกคนดูดิมีแบบประมาณ
ของกินแบบว่าทุกซอย
10ซอยป่ะของกินของแบบของขายด้วยนะ ใช่ใช่ดูนะจะให้ดูบรรยากาศ เออนะเออนี่เกี๊ยวตรงนั้นก็น่ากินดูดิ
โอ้แต่ว่าเรา
อันนี้ก็แบบโคตรน่ากินเลยดูตลาดแบบมันหลายซอยมากอะทุกคน หนูอยากกินไหมล่ะอยากกินก็กินเลยอ่ะ
เอา
อันหนึ่งแล้วกันครับ
นี่ค่ะผัดใหม่ๆ สดมีหลายหน้าให้เลือกเลย
ใช่วันนี้มาอยู่ร้านยากิโซบะนี่ไง นี่ไงร้านนี้ร้านชื่อนี้ โอริโอยากิโซบะ
โอริโอยากิโซบะน่าจะเป็นอีกสาขาหนึ่งของพี่โอแน่เลย
<laughs> ใช่ ดู
<laughs>
นี่ครับ ไหนดูมุมกว้างของร้าน
อ่ะ
เนี่ยถอยไปทะแยงมุม
อ่ะ
อ่า
นี่ ค่ะ
นะครับ เนี่ยมีฮอทดอก
มีหลายอย่างเลยนะ
มีปูอัดแล้วก็มีหมูแดงนะทุกคนมีสาหร่ายมีอะไรด้วยใช
ใช่มียำสาหร่ายมีไข่กุ้งท็อ่ปปิ้ง มาน่ากินมากดูไข่ดาว
ไข่ดาวน่ากินมาก
<laughs> พี่เอาหน้าอะไรเลือกได้หรือยังเนี่ย
เอาหน้ารวมอะครับหน้ารวมใช่ครับ
หน้ารวมนะคะ มีไข่ดาวไข่ต้ม
พี่เอาไข่ดาวใช่ไหม
ไส้กรอกปูอัด
หน้ารวม
อืม
แล้วก็หมูแดง
พี่จะเลือกเลย
เออ
ยำสลายไข่กุ้งเกี่ยวอะไรบ้างคะ
งั้นพี่เอาอะไรบ้าง
โอ้มันมีเยอะมากเลยใช่ไหม อืม
โอเค
พี่จะเอาไส้กรอกเยอะหรือปูอัดเยอะ
ปูอัดดีกว่าครับ
ได้
เนี่ย
ครับ
แบบ custom ได้เลยนะทุกคนสั่งได้ตามใจ
นี่สาหร่าย
อันนี้จะเป็นเมนูเส้นไปแบบจุก
นี่ครับ มาโดนกันได้ที่ร้านนี่เลยตลาดอินดี้นะครับ
ปิ่นเกล้า
เอาไหลกับพันหนึ่งใช่ไหม โอเค บาทเพิ่มท็อปปิ้ง
60 บาทนะ
ละ 10 บาทนะทุกคน
ใช่
ยากินี่จะเป็นซอสแยกไปนะคะ
ค่ะโอเคมีซอสแยกให้
ได้ครับ
น่ากินสุดๆ
สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม
สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะได้ของกินมาแล้วก็เลยจะรีบไปกิน
ได้หมดแล้วหมดไปหลายบาทแล้ววันนี้
เผื่อของใหม่
เออที่จริงคือมาตามหาแค่สปาเกตตี้นะทุกคนแต่ว่าก็ได้อ่ย่างอื่นมาด้วย
ใช
ได้ไอ้อะไรอันเนี้ย ได้อันเนี้ยมาแล้วก็แกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะทุกคนแต่มีของกินอีกเยอะแยะเลย
แกงกะหรี่
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาโดนกันได้นะครับผมที่นี่เลยตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะบอยแลนด์ค่ะ
เย้